เนื้อหาในคลิปเกิดจากการรวบรวมข้อมูลทั้งจากภาพยนตร์และนิยาย หากมีข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
Let's put a maggot hole in your belly.
Little orcs.
The tree is talking.
Tree? I am no tree. I am an ent.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของพวกเอนท์ต้นไม้ผู้พิทักษ์และผู้พิทักษ์ต้นไม้แห่ง Middle Earth ที่เราได้เห็นกันไปในภาค The Two Towers พวกเอนท์คือสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีชีวิตอยู่มาเนิ่นนาน เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดเผ่าพันธุ์หนึ่ง และในความแก่นั้นก็มาพร้อมกับความใจเย็นสุด slow life แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมจะบดขยี้อะไรก็ตามที่จะมาทำร้ายต้นไม้ในป่า ด้วยพลังและความโกรธเกรี้ยวจากครั้งบรรพกาล พวกเอนท์คืออะไรกันแน่ และจริงๆแล้วพวกมันเก่าแก่แค่ไหน เรามาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยครับ อิน
ว่าไงอะ
เออเออโอเค intro มา ต้นกำเนิดของพวกเอนท์สืบย้อนไปได้ถึงยุคเริ่มต้นแห่งการสร้างโลก หลังจากที่เทพอาเลทรงสร้างเหล่าคนแคระขึ้นมา พระองค์ก็ทรงบอกกับเทพีเยาวนาซึ่งเป็นผู้ดูแลต้นไม้และธรรมชาติว่าเหล่าบุตรแห่งอิลูวาตาและพวกคนแคระจำเป็นต้องโค่นต้นไม้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ภาพของต้นไม้ที่ถูกทำลายโดยไม่อาจป้องกันตัวเองได้ทำให้เทพีเยาวนาหวาดหวั่น พระนางจึงไปเข้าเฝ้าราชามันเว และขอให้พวกต้นไม้สามารถพูดและลงโทษคนที่ทำร้ายพวกมันได้ ราชามันเวเข้าใจในความโศกเศร้าของพระนาง จึงขอให้องค์อิลูวาตาสร้างเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งเผ่าพันธุ์หนึ่งขึ้นมา เพื่อเป็นผู้ปกป้องเหล่าต้นไม้ นั่นคือพวกเอนท์ และเมื่อเหล่าบุตรแห่งอิลูวาตาตื่นขึ้น พวกเอนท์ก็จะตื่นขึ้นเช่นกัน พร้อมกับความยิ่งใหญ่ที่ทุกชีวิตให้ความเคารพ และความโกรธเกรี้ยวอันน่าสะพรึงกลัว แก่ใครก็ตามที่ทำร้ายผืนป่า ในฐานะผู้ปกป้องต้นไม้ เอนถูกสร้างขึ้นให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างโดยรวมคล้ายกับบุตรแห่งอิลูวาตา แต่มีขนาดใหญ่โตเพื่อให้สามารถรับมือกับพวกออร์ค คนแคระ หรือพยันตรายใดๆที่จะมาแผ้วพานผืนป่า ในหนังสือบรรยายว่าพวกเอนมีผิวหนังที่เรียบเนียน แต่ในภาพยนตร์เนี่ยทำให้พวกมันดูเหมือนต้นไม้มากขึ้นครับ พร้อมผิวหนังหนาแข็งเหมือนกับเปลือกไม้ เอนแต่ละตนจะมีหน้าตาคล้ายกับสายพันธุ์ต้นไม้ที่พวกมันปกป้องดูแล ดังนั้นเอนแต่ละตนจึงมีรูปร่าง สี จำนวนนิ้ว รวมถึงขนาดที่แตกต่างกันไป บางตนสูงชะลูดและล่ำบึก แต่บางตนก็เตี้ยหม่อต่อ และนอกจากพวกเอนแล้วยังมีพวก hourn ที่เป็นต้นไม้ที่เคลื่อนไหวได้ มีความรู้สึกนึกคิดและสามารถสื่อสารกับพวกเอนแต่จะมีสติปัญญาต่ำกว่าและเป็นภัยอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่ลุกล้ำเข้ามาในป่า เอนแต่ละตนจะสร้างที่อยู่อาศัยในป่าโดยใช้หินและแนวต้นไม้ พวกมันไม่กินอาหารอื่นใดนอกจากเครื่องดื่มลี้ลับอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าเอนดรอส คือเป็นน้ำที่มีพลังพิเศษอันทรงพลัง ที่มาของเครื่องดื่มชนิดนี้ยังเป็นปริศนา แต่ดูเหมือนว่ามันจะทำมาจากน้ำอันใสสะอาดของแม่น้ำ บวกกับพลังเก่าแก่บางอย่างแห่งธรรมชาติ ทรีเบียดผู้นำของเหล่าเอนแบ่งน้ำนี้ให้เมอรี่และเปปปินดื่ม ระหว่างที่ทั้งคู่พักอยู่ในป่าแฟงกอน ในหนังสือบรรยายว่ารสชาติของมันนั้นอธิบายได้ยากครับ ไม่เหมือนอะไรที่พวกฮอบบิทเคยกินมาก่อน ทั้งนุ่มนวล เย็นฉ่ำ และเต็มไปด้วยกลิ่นอันหอมหวนเหมือนน้ำค้างยามค่ำคืน ทำให้รู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวา และถ้าดื่มมากๆเข้าก็จะทำให้อิ่มเหมือนกับได้กินอาหาร แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับเครื่องดื่มของพวกเอนก็คือ พลังในการกระตุ้นการเติบโต โดยเฉพาะถ้าคนที่ดื่มไปไม่ใช่พวกเอนเอง ทั้งเมอรี่และปิปปินที่ดื่มมันเข้าไปสูงขึ้นอย่างน้อยสามนิ้ว หลังจากดื่มไปได้ไม่นานครับ ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นฮอบบิทที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของดินแดนชาย นอกเหนือจากเอลฟ์และเหล่าไอนัว เอนก็เป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีชีวิตยืนยาวเป็นอมตะ และชีวิตอันยืนยาวก็ทำให้พวกเขาไม่แยแสต่อเวลาที่ผ่านไป ผลก็คือพวกเอนเป็นพวกที่คิดช้า ตัดสินใจช้า และใช้ชีวิตแบบ slow life แบบโคตร slow สุดๆไปเลย เห็นได้จากภาษาที่พวกเอนใช้ ว่ากันว่าเมื่อพวกเอลฟ์ตื่นขึ้นมาเป็นครั้งแรก พวกเขาชอบพูดกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พบ ไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์ ต้นไม้ และแน่นอนว่ารวมถึงพวกเอนที่เหล่าเอลฟ์เรียกว่าโอโนดริมด้วย ในยุคแรกนั้นถึงพวกเอนจะสามารถเคลื่อนไหวได้และมีความคิดอ่านเป็นของตัวเอง แต่พวกเขาก็ไม่มีภาษาไว้พูดครับ พวกเอลฟ์จึงสอนภาษาและแนวคิดต่างๆให้เอน ทำให้ผู้พิทักษ์ต้นไม้มีสติปัญญามากขึ้น นี่เป็นของขวัญอันทรงคุณค่าที่พวกเอนท์ไม่มีวันลืม หลังจากนั้นพวกเขาก็นำภาษาเอลฟ์ดั้งเดิมมาดัดแปลงเป็นภาษาของตัวเอง โดยผสมผสานความ slow life ตามภาษาเอนท์เข้าไปด้วย คำแต่ละคำที่พูดจะเชื่องช้าและใช้เวลานานมาก แม้แต่คำถามสั้นๆก็อาจกินเวลาหลายชั่วโมง จนแทบไม่มีเผ่าพันธุ์ใดสามารถพูดหรือเข้าใจภาษาเอนท์ได้อย่างถ่องแท้ นอกจากพวก hourn และต้นไม้ในป่า fangorn ยกตัวอย่างสักคำนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่บนหน้าจอนี้คือคำในภาษาเอนท์ที่ผมจะไม่พยายามอ่านออกเสียงแล้วนะครับ ไม่งั้นคลิปนี้คงจะยาวสักสองวันแน่ๆ มันแปลว่าเนินเขาครับ ไม่ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของชื่อเนินเขาที่พวกเอนท์รู้จักจากสมัยบรรพกาล แม้แต่เหล่าเอลดาที่เป็นปรมาจารย์ด้านภาษาก็ไม่สามารถเรียนรู้ภาษาเอนท์โบราณได้ และไม่สามารถบันทึกมันลงเป็นคำได้ เพราะมีโครงสร้างเสียงที่ซับซ้อนเกินไป ความนานและความยากในการพูดทำให้พวกเอนท์มีธรรมเนียมว่า พวกเขาจะไม่พูดอะไรในภาษาเอนท์โบราณ นอกเสียจากว่ามันจะคุ้มกับเวลาที่ต้องเสียไปในการพูด เอนท์หลายตนจึงเลือกที่จะใช้ภาษาเอลฟ์และภาษาเวสทรอนที่เป็นภาษากลางของ Middle Earth ในการสื่อสารแทน โดยเฉพาะเวลาที่ต้องสื่อสารกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ แต่ถึงอย่างนั้นเวลาพูดเนี่ยพวกนี้ก็มักจะพูดช้าๆเนิบๆแถมยังใช้ประโยคซ้ำไปซ้ำมาจนใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ถึงพวกเอนท์จะดูเฉื่อยชาและชอบพูดจายานคางนะครับ เวลาที่พวกมันโกรธเนี่ยก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วไม่น่าเชื่อสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ เอนท์แต่ละตนก้าวขาได้ถึง สองถึงสาม ครั้งต่อหนึ่งวินาที แต่ละก้าวจะมีความยาวเกือบสองเมตร เพราะงั้นใครก็ตามที่ทำให้พวกเอนท์โกรธเนี่ยก็มักจะหนีไม่รอดนะครับ พวกเขายังมีพละกำลังมหาศาล สามารถชกแท่งเหล็กจนบี้ได้เหมือนกระป๋องนมข้นหวาน และฉีกกระชากก้อนหินจนขาดได้เหมือนขนมปัง อร่อยเลย ทรีเบียดเองก็เคยบอกเมอรี่กับปิปปินว่า พวกเอนท์นั้นแข็งแกร่งกว่าพวกโทรหลายเท่า และจริงๆแล้วพวกโทรก็คือความพยายามของมอร์กอตในการก๊อปปี้ความสามารถของพวกเอนท์ ซึ่งผลที่ได้ก็ไม่ใกล้เคียงเลยครับ นอกจากพลังมหาศาลแล้ว พวกเอนท์ยังหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า ต้องโดนรุมฟันด้วยขวานเป็นเวลานานจึงจะรู้สึกเจ็บปวดกับเขาบ้าง ก็เหมือนเวลาเราพยายามตัดต้นสนต้นใหญ่ๆนั่นแหละครับ กว่าจะตัดได้ก็โดนต้นสนกระทืบตายซะก่อน สิ่งเดียวที่พอจะนับได้ว่าเป็นจุดอ่อนก็มีแต่เปลวไฟเพียงอย่างเดียว ทั้งหมดนี้ทำให้พวกเอนท์เป็นอาวุธมีชีวิตที่ทรงพลัง สมกับเป็นผู้พิทักษ์ผืนป่าอันกว้างใหญ่ของ Middle Earth จากใครก็ตามที่คิดจะทำลายมัน อย่างที่ซารุมานได้รับบทเรียนอันโหดร้ายด้วยตัวเองแบบเต็มๆ ประวัติศาสตร์ในยุคแรกๆของพวกเอนท์นี่แทบไม่มีใครรู้เลยครับ เชื่อกันว่าพวกนี้มีชีวิตและทำหน้าที่พิทักษ์ผืนป่าอันกว้างใหญ่ของ Middle Earth มาตั้งแต่ยุคบรรพกาล และมีบทบาทเล็กน้อยต่อความเป็นไปของโลกในยุคที่หนึ่ง โดยเอนท์กลุ่มหนึ่งเข้าโจมตีคนแคระที่หลบหนีออกมาจากอาณาจักรโดราแอด หลังจากที่ลงมือสังหารราชาทิงโกเพื่อแย่งชิงอัญมณีนอกลาเมีย และของมีค่าอื่นๆ นอกจากนั้นพวกเอนท์ก็แทบไม่ยุ่งกับการเมืองและสงครามต่างๆของ Middle Earth เลย Treebeard เล่าว่าในยุคแรกนั้นดินแดนทางตะวันตกทั้งหมดของ Middle Earth นั้นเป็นป่าผืนใหญ่ผืนเดียว จนกระรอกตัวหนึ่งสามารถเดินตามกิ่งไม้จากริเวนเดลไปจนถึงมหาสมุทรที่อยู่สุดขอบตะวันตกของทวีปได้ ในยุคแรกเริ่มนั้นพวกเอนได้ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือเอนเพศผู้ที่รับใช้เทพโอโรเม และเอนเพศเมียที่เรียกว่าเอนไวฟ์ คือเป็นข้ารับใช้เทพียาวานา แต่ระหว่างยุคที่หนึ่งและสอง พวกเอนไวฟ์ก็เริ่มแยกตัวออกห่างจากเอนเพศผู้ เพราะเอนไวฟ์นั้นชอบดูแลต้นไม้ต้นเล็กๆ อย่างต้นหญ้า พืชผัก และดอกไม้ ในขณะที่เอนเพศผู้ชื่นชอบต้นไม้ใหญ่ในป่า พวกนางจึงเดินทางลงมายังดินแดนริมฝั่งแม่น้ำอันดูอิน ที่ในภายหลังได้ถูกเรียกว่าบราวน์แลนด์ หลังจากมอร์กอธถูกโค่นล้มในสงครามพระพิโรธ สวนและป่าของเหล่าเอนก็เจริญงอกงาม และพวกเอนไวฟ์ก็สอนมนุษย์ให้รู้จักศาสตร์แห่งการเพาะปลูก ที่ได้เรียนรู้มาจากตัวเทพียาวาน่าเอง เพราะว่าพอเวลาล่วงเลยไปจนถึงยุคที่สอง ผืนป่าส่วนใหญ่ก็ถูกตัดทำลายโดยชาวนูเมนอร์ที่ต้องการใช้ไม้ในการต่อเรือ ซ้ำร้ายภายหลังยังมาถูกไฟเผาผลาญจากช่วงสงครามครั้งใหญ่ ระหว่างซารอนและเอลฟ์แห่งเอเรกิออน และอาณาจักรเอลฟ์ใกล้เคียง ป่าที่ลดน้อยถอยลงทำให้ดินแดนของเอนไวฟ์ถูกตัดขาดจากเอนเพศผู้อย่างถาวร ส่วนของพวกนางถูกทำลายโดยซารอน และพวกเอนไวฟ์ก็หายสาบสูญไปจนหมด พวกเอนออกตามหาพวกนางอยู่นาน แต่ก็ไม่พบ ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังหวังลมๆแล้งๆว่า วันหนึ่งพวกเอนทั้งสองกลุ่มจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง ชะตากรรมที่แท้จริงของพวกเอนไวฟ์นั้นยังเป็นปริศนาที่โทคีนเองก็อยากจะปล่อยให้คนอ่านไปคิดกันเอาเองนะครับ และตัวเขาเองก็ไม่เคยตั้งข้อสรุปแบบชัดๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกนางกันแน่ ในนิยาย Lord of the Ring เล่มแรก Fellowship of the Ring แซมไวท์แกมจีบอกว่าลูกพี่ลูกน้องของเขาได้เห็นต้นไม้เดินได้ที่ทางเหนือของชาย ซึ่งก็มีความเป็นไปได้หลายแบบนะครับ ลูกพี่ลูกน้องคนนี้อาจจะได้เห็น Entwife Huorn หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเลย แบบเมายาไปหน่อย นอกจากในนิยายแล้ว ใครที่เคยเล่นเกม Shadow of War ก็น่าจะเคยเห็นตัวละครที่มีหน้าตาคล้ายกับต้นไม้พูดได้ อย่างคานัน ซึ่งมีพลังในการควบคุมผืนป่าและสัตว์ต่างๆ ในเกมเนี่ยไม่ได้บอกชัดๆนะครับว่าคานันคือตัวอะไรกันแน่ แต่เดาว่าทีมผู้สร้างเนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวก Entwife แน่นอน ความพินาศของผืนป่าดำเนินมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในยุคที่สาม ผืนป่าขนาดใหญ่เหลือเพียงป่าหย่อมเล็กๆที่กระจัดกระจายกันไปทั่วดินแดน หนึ่งในนั้นก็คือป่าแฟงกอนที่เคยเป็นพรมแดนด้านตะวันตกของผืนป่าดั้งเดิม ป่านี้กลายเป็นสถานที่สุดท้ายในโลกที่ยังมีพวกเอนอาศัยอยู่ ไม่นับพวกฮูออนที่ยังพบได้ตามป่าแห่งอื่นๆ เช่นในป่าโอฟอเรสต์ใกล้กับพรมแดนชาย พวกเอนที่ยังเหลืออยู่แก่ชราลงเรื่อยๆ โดยไม่สนใจโลกภายนอก บางตนถึงขั้นเลิกพูดหรือขยับตัว จนเกือบจะกลายเป็นต้นไม้ธรรมดาไปแล้ว จนกระทั่งปลายยุคที่สาม ซารูมานพ่อมดขาวที่มาอาศัยอยู่ในป้อมไอเซนการ์ดได้ส่งกองทัพออร์คมาตัดต้นไม้ในป่าแฟงกอนเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการสร้างอาวุธสงครามเพื่อรบกับโรฮาน พวกเอนที่ปกติจะใจเย็นได้ถูกปลุกระดมโดยเมอรี่และปิปินให้ตอบโต้การกระทำของพ่อมดขาวคนนี้ เหล่าเอนจึงมาประชุมกันที่เอนมูดสภาของเหล่าเอนหลังจากที่ไม่ได้ทำมาหลายร้อยหลายพันปี หลังจากที่คุยกันนานนานนะครับจนชาวบ้านเขารบกันจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย พวกเอนก็ได้เห็นผืนป่าของตัวเองถูกทำลายต่อหน้าต่อตาจึงตัดสินใจบุกป้อมไอเซนการ์ดในการเดินทัพครั้งสุดท้ายนำโดยทรีเบียสหรือ fangorn เอนที่มีอาวุโสสูงสุด ก่อนหน้านี้ซารูมานได้ส่งกองทัพทั้งหมดขึ้นไปโจมตีป้อมฮอนเบิร์กของโรฮันจึงแทบไม่เหลือกำลังไว้ป้องกันตัวเลยพวกเอนจึงบุกทำลายไอเซนการ์ดได้แบบสบายๆโดยพังเขื่อนปล่อยน้ำให้ทะลักเข้ามา ขังซารูมานไว้ในหอคอยออทัง หลังจากนั้นไอเซนการ์ดก็ถูกเปลี่ยนให้กลับกลายเป็นผืนป่าอันเขียวขจีอีกครั้งเรียกว่าป่าทรีการ์ด และเมื่ออาณาจักรกอนดอร์และอานอร์ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งภายใต้กษัตริย์เอเลซา พระองค์ก็ทรงมอบอำนาจให้พวกเอนได้ปกครองผืนป่าแห่งนี้อย่างเด็ดขาด แต่แม้จะได้พื้นที่ป่าเพิ่มพวกเอนในป่าแฟงกอนก็ยังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เพราะเมื่อไม่มีเอนไวฟ์พวกเขาก็ไม่สามารถผลิตเอนรุ่นใหม่ๆได้อีก เอนที่เหลืออยู่ก็แก่และหลงลืมสิ่งต่างๆจนหมด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็เชื่อกันว่าไม่นานเนี่ย Middle Earth จะต้องไม่มีพวกเอนเหลืออยู่แน่นอนครับ ความหวังเดียวที่เหลืออยู่คือคำทำนายของเลดี้กาลาเดรียล พระนางเคยกล่าวกับทีเบียสว่าวันหนึ่งดินแดนเบเลริอันที่จมหายลงไปในทะเลหลังสงครามพระพิโรธจะถูกฉุดขึ้นมาจากมหาสมุทรและผืนป่าจะเบ่งบานที่นั่นอีกครั้ง เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาก็จะไปพบกันที่ป่าทาซารีนาน เพื่อรับฤดูใบไม้ผลิครั้งใหม่แห่งอาดาด้วยกัน
ก็เช่นเคยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ไปสนับสนุนเราใน Patreon และทุกท่านที่มาพูดคุยกันใน YouTube นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งที่อยู่ข้างๆ เพื่อติดตามคลิปตอนต่อๆไปได้ที่ The Fan Faction Studio แหล่งรวมข้อมูลสำหรับแฟนเดนตาย โดยแฟนเดนตายเพื่อแฟนเดนตายที่นี่ที่เดียวครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ